Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะพบกันนะคะกับ Healthy Time ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพอู๊ดวินีนาถสุรกำแหงค่ะวันนี้มีเรื่องของอาหารคลายเครียดมาฝากกันนะคะก่อนหน้านี้เคยนำเสนอเรื่องของ 5 วิธีขจัดความเครียดสร้างสมดุลให้กับชีวิตกันไปแล้วนะคะวันนี้มาดูอาหารกันบ้างนะคะอาหารที่จะช่วยให้เราคลายเครียดได้นะคะยิ่งเครียดนานต่อมหมวกไตก็ยิ่งใช้วิตามินในร่างกายมากขึ้นจนอาจเกิดภาวะพร่องวิตามินค่ะส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลียนอนไม่หลับท้องผูกและอาจเป็นซึมเศร้าได้นะคะเราจึงต้องเสริมอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินเพื่อเป็นการทดแทนส่วนจะมีเมนูไหนที่เป็นตัวช่วยชั้นยอดในการเติมความสุขให้กับคุณได้บ้าง มาติดตามกันค่ะอาหารแก้เครียดที่ดีที่สุดต่อสุขภาพนะคะคุณผู้ฟังอย่างแรกคือ กล้วยค่ะเพราะว่าในกล้วยเนี่ยจะมีโพแทสเซียมและเกลือแร่ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้นะคะที่อยู่ในกล้วยเนี่ยจะช่วยลดความเครียดให้น้อยลงแถมในกล้วยเนี่ยยังมีทริปโตเฟนและกรดอะมิโนที่ช่วยหลั่งสารแห่งความสุขอีกด้วยค่ะ นอกจากกล้วยแล้วผักขมและบรอกโคลีนะคะผักสีเขียวมักอุดมไปด้วยโฟเลตวิตามิน B แมกนีเซียมและก็เกลือแร่ต่างๆนะคะโดยกรดโฟลิกจะมีส่วนช่วยเรื่องของการทำงานของเส้นประสาททำให้ระดับความเครียดลดลงจิตใจสงบมากขึ้นค่ะ ต่อไปคือนมและโยเกิร์ตค่ะไม่เพียงแค่สารอาหารที่จำเป็นต่อระบบประสาทแต่นมและโยเกิร์ตยังอุดมไปด้วยทริปโตเฟนที่ช่วยให้จิตใจสงบลงนะคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมแพทย์แนะนำให้ดื่มนมอย่างน้อยวันละ1แก้วค่ะ ปลาทูน่าแซลมอนแล้วก็ปลาน้ำจืดต่างๆก็มีผลเรื่องของการคลายเครียดได้นะคะเนื้อสัตว์ตระกูลปลาเนี่ยไม่เพียงแค่ให้สารอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเท่านั้น แต่โอเมก้า 3 ค่ะที่อยู่ในเนื้อปลาเนี่ยยังกระตุ้นการหลั่งสารอะดรีนาลีน ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคหัวใจที่เกี่ยวเนื่องมาจากความเครียดพร้อมทั้งวิตามิน B6 B12 ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุขค่ะ ต่อไปคือถั่วต่างๆนะคะหากคุณรู้สึกเครียดเมื่อไหร่ในระหว่างกำลังทำงานหรืออ่านหนังสือลองหยิบถั่วมาเคี้ยวเพลินๆค่ะแล้วให้วิตามิน B วิตามิน E แมกนีเซียมแล้วก็สังกะสีในถั่วช่วยลดความเครียดให้กับคุณนะคะแต่อย่าเผลอทานเยอะเกินไปเพราะถั่วก็มีแคลอรี่สูงอยู่เหมือนกันค่ะ ต่อไปคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะคุณผู้ฟังจะเป็นสตรอเบอรี่มัลเบอรี่นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีค่ะ ไม่เพียงแค่ช่วยเรื่องของผิวพรรณแต่ยังช่วยลดความเครียดได้อีกด้วยนะคะ อยากสดชื่นอยากคลายเครียด จะเลือกทานเบอร์รี่แบบสดๆ เป็นของว่างหรือว่านำมาปั่นสมูทตี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เมนูต่อไปก็คือเนื้อไก่นะคะ คือนอกจากนมอุ่นๆที่ช่วยให้นอนหลับสบายแล้ว การเลือกเมนูมื้อเย็นเป็นเนื้อไก่ก็ช่วยให้หลับสบายมากขึ้นได้เช่นกันค่ะ ส้มและผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ร่างกายเนี่ยไม่สามารถสร้างวิตามินได้เอง เราจึงต้องเลือกรับวิตามินจากอาหารที่ทานเข้าไปเพื่อให้ร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันมากพอค่ะ อาหารคลายเครียดต่อไปก็คือแอปริคอตแห้งนะคะ ในแอปริคอตแห้งเนี่ยจะมีแมกนีเซียม ช่วยให้กล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ยังเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อระบบประสาทด้วยค่ะอะโวคาโดก็ด้วยนะคะอะโวคาโดเนี่ยจัดว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน B สูงทำให้สามารถลดระดับความเครียดได้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งยังช่วยบำรุงระบบประสาทแล้วก็เซลล์สมองด้วยนะคะ หากคุณกังวลในเรื่องของแคลอรี่ที่สูง การกำหนดปริมาณในการทานเพียง 4 ช้อนโต๊ะ ก็จะช่วยคุมแคลอรี่ที่ได้ให้อยู่ที่ประมาณ 100 แคลอรี่เท่านั้นค่ะ สุดท้ายคือดาร์กช็อกโกแลตนะคะคุณผู้ฟัง ในดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมีสารฟลาโวนอยด์ค่ะ ที่ช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็มีประโยชน์ต่อสมอง แต่เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าและอ้วนน้อยกว่านะคะ เราจึงต้องเลือกกินดาร์กช็อกโกแลตที่มีปริมาณโกโก้ตั้งแต่ 70% ขึ้นไปนะคะ นี่เป็นอาหารคลายเครียดค่ะ ที่สามารถนำมา บริโภคได้นะคะ หากว่ามีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียดให้กับตัวเราได้นะคะ ความเครียดเนี่ยบำบัดได้หลากหลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายทำสมาธิบำบัดด้วยน้ำมันหอมระเหย รวมไปถึงการปรับทัศนคติความคิดให้เป็นไปในเชิงบวก ตลอดจนหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยคลายเครียดอย่างที่หลายๆคนเข้าใจค่ะ พบกับ Healthy Time ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ